ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิมาวางแนวทางชุดสรุปบนเนาะครับเนาะ ก็ ก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนนะครับข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ นะครับ หลักร้อยก็มี สี่สามเจ็ดแปดเก้านะครับหลักสิบมีหนึ่งสามสี่หก หลักหน่วยมีศูนย์แปดเก้าหนึ่งครับเนาะ ศูนย์แปดเก้าหนึ่ง ซึ่งก็ หลักร้อย ชุดเต็มนะครับเนาะ อันนี้ผมก็แกะมาจากนี้นะครับ อ่า อันนี้ชนสามสูตรชนสี่สูตรชนสองสูตร ครับ อ่างวดนี้ก็เหลืออยู่เจ็ดแปดสี่ ครับ อันนี้เหลือเด่นอยู่หนึ่งสามสี่ร่องห้าหก อันนี้เหลืออยู่แปด เก้าศูนย์หนึ่งครับ ครับผม ผมก็ได้จับให้พี่น้องได้เบิ่ง หนึ่งสามสี่ แต่ว่าผมจำมาแต่หกหาบ่ได้เอามา ครับ ส่วนหลักนี่ก็มีศูนย์เก้าหนึ่ง หลักร้อยก็ เด่นสี่กับแปดนะครับเนาะ สี่กับแปด หลักร้อยงวดที่ผ่านมาก็เขานะครับอ่า ผมได้ลงอยู่ หลักสิบแต่ว่าหลักสิบสูตรนี้บ่ได้ บ่ได้ลงครับเพราะว่า สามสูตรมันบ่เข้าอันนี้ผมเลยมาชนสี่สูตรครับ อันนี้แต้มร่วมนะพี่น้องแต้มร่วม แต้มร่วม แต้มร่วมกับงวดที่ผ่านมา เขาแต้มเจ็ดผลออกกับหก บวกหกเป็นสิบสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดนะพี่น้อง นี่พี่น้อง จับชุดก็ หลายๆชุดด้วยครับส่วนชุดเน้นก็ผมแต้มสีให้นะครับ อันนี้ชุดเขาแต้มขีดเส้นใต้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่ สิบสี่ชุดครับเขาแต้ม แล้วชุดมากก็คือตัวแต้มสีไว้ครับ ครับ ไผมมักจุดใดก็นำไปใส่นะครับอ่ามันหลายตัว มานี่ชุดเน้นนะครับเนาะเอาไปชุดเน้น ชุดเน้นมีสี่สี่หนึ่ง แล้วก็ สี่หกเก้า แปดหนึ่งศูนย์แปดสี่หนึ่งแปดหกเก้า อ่า ส่วนชุดรองนะครับเนาะ มีสี่ หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าก็มักนะพี่น้อง สี่สามหนึ่งสี่สี่เก้าแปดหนึ่งเก้าก็มัก เขาแต้มครับแต้มแปด แปดหนึ่งหนึ่ง แปดสามเก้าครับพี่น้อง ส่วนสองตัว อ่าสองตัวเน้นก็คือสี่หนึ่งหกเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เนาะ ครับ หลักหน่วยดับ อ่าซึ่งอ่างวดที่ผ่านมาผมก็ให้เบิ่งอยู่หลักหน่วยมันดับ ตัวใด หลักหน่วยส่วนสูตรนี้งวดที่ผ่านมาดับสี่ผลออกห้า ก็ดับผ่านนะครับเนาะ ดับผ่าน ผ่าน ต่องวดงวดนั้นบ่ผ่าน แล้วมางวดนี้ งวดที่ผ่านมาดับศูนย์ผลออกหกห้า หามาหลักหน่วยกับผ่านงวดนี้ดับเก้าเลยพี่น้อง อ่า ในสูตรนี้ก็ งวดที่ผ่านมาดับเจ็ดผลออกห้าผ่านงวดนี้ก็ดับเก้า ก็แสดงว่าเก้าดับนี่พี่น้องเก้าดับ ครับ เก้าดับ ก็ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะครับเด้อ ส่วนงวดนี้ก็งวดที่ผ่านมาดับสี่ผลออกห้า งวดนี้ดับเจ็ด ซึ่งหลักหน่วยเขาบ่มีเจ็ดก็เออผ่านไป ส่วนงวดนี้ ส่วนสูตรนี้ก็ งวดที่ผ่านมาดับแปดผลออกหกห้า หามาหลักหน่วยก็ผ่านงวดนี้ดับแปด แปดก็ดับไปแล้วพี่น้อง เลขสองสูตรพี่น้องสูตรดับ งวดที่ผ่านมา สี่ผลออกหกห้าหามาหลักหน่วยผ่านงวดนี้ดับเจ็ด ครับ เจ็ดบ่มีกับผ่าน ส่วนงวดนี้งวดที่ผ่านมาดับหนึ่ง ผลออกห้ากับผ่าน งวดนี้ดับหนึ่งครับ แสดงว่า ตัวนี้ ดับสรุปแล้วกะ มันสิเหลือแต่ศูนย์นะพี่น้องตัวเด่น เหลือแต่ศูนย์ ครับ เด่นเอาดับมาเอาดับมาตัดนะครับ เอาดับมาตัด จะเหลือ นี่แหละครับพี่น้องเหลือศูนย์ หรือไผสิจับกะหนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์ก็ได้ครับ สองตัวแล้วครับเด้อ คันคันตัวนี้เด่นเนาะครับเนาะ มันจะเป็นหนึ่งศูนย์ อ่า มันจะเอาเขียนไว้ก็ได้ครับอ่า จับสองตัวหนึ่งศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ ครับ หรือว่าสิมาตัวนี้ครับพี่น้อง หรือว่าตัวนี้ มันก็เด่นเนาะพี่น้องเนาะ คันดับเอาอยู่ก็คันศูนย์มากก็คือตัวนี้ครับ เพราะว่าตัวนี้ดับตัวนี้ดับ ตัวนี้ก็ ดับ เหลือศูนย์ เอาสี่ตัวมาจับมันก็จะได้สี่ตัวนี้ครับ สี่ตัวนี้ตรงๆสี่หนึ่งหกเก้าหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์ ก็มีอยู่เจ็ดชุดพี่น้อง บ่ต้องกลับ ครับ มักกะนำไปใส่ครับบ่มักกะผ่านนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องแคปอ่ะ ครับ นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ